สวัสดีครับ อ่า มาตอนสองมาพบกับท่านท่านพี่ผู้การวินัย ก็ตอนนี้ผมอยากคุยเรื่องคุณทักษิณครับ เพราะว่า ข่าวทุกข่าวหนีไม่พ้นท่านทักษิณ ขี้ไม่ออกก็ท่านทักษิณเยี่ยมไม่ออกท่านทักษิณแล้วก็ก็เลยอยากถาม ท่าน ผู้การว่าทำไมเราก้าวไม่พ้นท่านทักษิณสักทีครับผม
คือจริงๆเนี่ยผมผมชอบคิดขวางโลกแล้วก็คิดทวนกระแสนะฮะแล้วก็ไม่อยากจะคิดเหมือนใครแม้แต่เรื่องพลังงานผมก็ได้เห็นไปแล้วว่าผมคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะ เรื่องกรณีนายกทักษิณเนี่ยผมก็คิดไม่เหมือนใครนะ คือผมเนี่ย ผมเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอดนะฮะแล้วก็เราจะมองนอกกรอบผมอยากให้เราคิดนอกกรอบฉีกกรอบออกมาเราโกรธใครเกลียดใครเนี่ยเราคิดทำร้ายเขาเนี่ยมันไม่จบ มันไม่จบ ยิ่งถ้าคนที่เราเกลียดเราโกรธเขามีพลังมากนะคุณยิ่งตีเขาเนี่ยเขายิ่งแค้นยิ่งเจ็บแค้นแล้วไม่จบเลยแล้วยิ่งถ้ามวลชนกับมวลชนตีกันเองเนี่ยยิ่งไม่จบ แล้วก็ผมได้ข้อคิด จากหลักพุทธศาสนาของพระเจ้านะฮะ แล้วก็ทำไมองคุลิมานเนี่ยฆ่าคนมาตั้งเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพพระเจ้าให้บวชจนบรรลุอรหันต์ นะฮะแล้วที่ขำกลิ้งเมื่อสักไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยผมดูทีวีไม่ทราบช่องไหนไทยพีบีเอสหรือ เอ็น บี ที นะฮะ ชาวพุทธบวช เดินเวียนเทียนรอบโบสถ์ มุสลิมตีกลองยาว ท่านคิดดูนะครับว่าชาวพุทธบวชมุสลิมตีกลองยาวแล้วผมก็ทราบข่าวว่าชาวพุทธแถวหนองจอก แถวมีนบุรีหรืออยุธยาเนี่ย กับพระสงฆ์ไทยเนี่ยเป็นเป็นญาติมิตรกันเลยนะฮะบางทียังเอาฝากของมาทำบุญใส่บาตรกันบางที ปวดหัวตัวร้อนก็มาขอยาสมุนไพรจากพระพระสงฆ์เราไปกิน แล้วก็นับถือหลวงพ่อนับถือหลวงหลวงปู่หลวงพ่อเราเหมือนคนไทยด้วยเราแล้วก็เวลามีงานบวชงานงานบุญเขาก็มาช่วยงานกันแม้เขาไม่ยกมือไหว้แต่เขาก็นับถือเป็นญาติมิตร แล้วถามว่าทำไมชาวพุทธกับมุสลิมในประเทศไทยยังรักกันได้เลยแล้วถามว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อหลากสีเนี่ยหยุดตีกันได้ไหม ท่านหยุดกันสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าสักร้อยครั้งนะได้สักร้อยเก้าได้ไหมท่านตีกันมาผมจำได้ว่าตั้งแต่ท่านนายกทักษิณโดนปฏิวัติเนี่ยมันก็ตกหกเจ็ดปีนะ แล้วก็ไม่มีการเดินหน้าแล้วถามว่าท่านก็ไม่ชนะนายกทักษิณเพราะท่านอยู่นอกประเทศ แล้วท่านก็เดินหน้าไม่ได้เพราะมันก็ขัดกันอยู่นี่แหละเพราะคนเสื้อแดงก็อยากจะพานายกทักษิณกลับบ้านไอ้เสื้อเหลืองเสื้อสีก็ไม่อยากให้กลับ ก็สู้กันอย่างเงี้ย เราคิดเชิงบวกได้ไหมว่าจากการที่เราเป็นศัตรูกันเนี่ยเราลองรักกันเหมือนกับที่มุสลิมกับพุทธรักกันได้ไหมชาวพุทธมุสลิมที่รักกันเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเนี่ยทั้งที่ต่างศาสนาเนี่ยเขายังรักกันได้เลย พุทธมีงานบวชมุสลิมมาตีกลองยาวพุทธมีงานแต่งมุสลิมมาจัดดอกไม้ให้ ถามว่าเราลองเปลี่ยนมองนอกกรอบจากเคยคิดอาฆาตกันคิดใส่ร้ายกันเนี่ยคิดร้ายต่อกันลองมาทำดีกันได้ไหมล่ะเออลองดูผมเคยแซวลูกศิษย์ ขอโทษนะต้องอ้างชื่อแซวลูกศิษย์สันติอโศก บอกท่านลูกศิษย์สันติอโศก เวลาวัดธรรมกายมีงานเนี่ยท่านไปโมทนาบุญด้วยไหมไปร่วมทอดผ้าป่าทอดกฐินด้วยได้ไหมแต่งหม้อห้อมไปเลยไม่ต้องใส่เสื้อขาว ยิ้มไม่กล้าพูดผม แล้วผมก็ถามฤาษีสันติโศกว่าเนี่ยสันติโศก ถ้าวัดสันติโศกทอดกฐินวัดป่าเนี่ยท่านเชิญฤาษีวัดธรรมกายมาร่วมบุญได้ไหมให้ใส่ผ้าขาวมาเลยแล้วมาร่วมก็ยิ้มไม่พูดผมก็เลยขำว่าพวกเราเนี่ย เรายึดติดกันมากเกินไป ขนาดชาวพุทธด้วยกันเองเนี่ยลูกศิษย์คนละอาจารย์แต่พ่อแม่เดียวกันเนี่ยยังยังแบ่งแยกกันเลย พุทธเจ้าองค์เดียวกันนะฮะมันนับภาษาอะไรกันเสื้อเหลืองเสื้อแดงที่เราแบ่งแยกกันไม่จบไม่สิ้นผมผมขอร้องพี่น้องเสื้อแดงนะครับแล้วก็หลากสีเสื้อเหลืองผมไม่มีสี ผมไม่มีสีถ้ามีสีคือสีเทาเพราะเป็นทหารอากาศ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือไตรรงค์ชาติศาสน์กษัตริย์และ ประชาชนนะฮะนั่นคือผมแล้วก็แล้วผมเองเนี่ยยึดมั่นเสมอว่าคือผมผมคือทหารพระเจ้าอยู่หัว ผมจะเป็นทหารที่ดีของพระเจ้าอยู่หัว และจะเป็นนักรบที่ดีของประชาชนไม่ข่มเหงรังแกประชาชนนั่นคือสัจจะของผมนะฮะแล้วผมก็ทำงานทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้รบกับข้าศึกศัตรูแต่มารบกับเศรษฐกิจคือพลังงานความยากจนของพี่น้องร่วมชาติมันผมจึงไม่ใช่ไม่ใช่กระบอกเสียงของใครแล้วไม่ใช่พูดเพื่อ เพื่อเอาใจใครแต่ผมพูดด้วยใจจริงว่าประเทศชาติเราบอบช้ำมามากการทะเลาะเบาะแว้งของคนเสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อหลากสีเนี่ยนะตั้งแต่ท่านนายกทักษิณไปจนถึงวันนี้ยังไม่จบเลย ถามว่าจะจบแบบไหนจะจบโดยการเอานายกทักษิณมาติดคุกเหรอ ผมว่าไม่เป็นธรรม ที่ไม่เป็นธรรมเพราะอะไรไหมครับเพราะคดีปลสนี่เน่าห้าแสนล้านเนี่ยท่านยังหาคนติดคุกไม่ได้เลย แล้วท่านจะเอานายกทักษิณซึ่งมีคุณูปการต่อประเทศชาติเคยใช้หนี้ ไอ เอฟ หมดมาหลายสายหลายแสนล้านนะฮะถ้าคิดในแง่บวกก็คือว่า นายกทักษิณเนี่ยเคยใช้หนี้ ไอ เอฟ ให้หมดภายหนึ่งปีหลายแสนล้านถ้าท่านคิดว่าท่านทุจริตคดีเจ็ดร้อยล้านเนี่ยผมว่าเรื่องเล็กหักลบแล้วกำไรกำไรอันนี้คิดเชิงบวกคือผมเป็นคนคิดเชิงบวก แล้วถ้าคิดว่าจะเอาท่านมาลงโทษติดคุกนะ เป็นเชิงลบไม่จบแสดงเขาไม่ยอมแน่นอนแต่ถ้าเอามาเป็นที่ปรึกษานายกยิ่งลักษณ์ แล้วทำโทษนายกทักษิณว่าไปเอาเงินเข้าประเทศปีละห้าแสนล้านไปทำโครงการมาผมเชื่อว่าเอานายกทักษิณมาติดคุกเนี่ยนะสู้เอาท่านมาเป็นที่ปรึกษานายกยิ่งลักษณ์ให้ท่านหาเงินเข้าประเทศปีละห้าแสนล้านผมเชื่อว่านายกทักษิณทำได้สติยางท่านทำได้อันนี้คือเชิงบวกนะฮะ แต่ถ้าท่านคิดเชิงลบบอกต้องมาติดคุกก่อนเนี่ยผมก็ว่าไม่เห็นด้วยเพราะเพราะว่าการเอาขุนศึกแม่ทัพในกองที่เก่งรบเก่งเนี่ยไปติดคุกเนี่ยเสียเวลาสู้ไปรบใช้หนี้ประเทศดีกว่าอันนี้คือในแนวมุมมองของผมนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยเวลาบ้านเมืองเกิดศึกสงครามเนี่ยเขาจะปล่อย ขุนศึกแม่ทัพในกองที่เคยติดคุกเนี่ยให้ไปรบเพื่อไถ่โทษ เหมือนกับนายกทักษิณเนี่ยถ้าคุณจะเอานายกทักษิณมาติดคุกเพราะคดีเจ็ดร้อยล้านเนี่ยนะผมว่าให้ท่านไปหาเงินใช้หนี้ประเทศปีละห้าแสนล้านดีกว่าไปลงทุนนอกประเทศเอาเงินมาแล้วตั้งกองทุนเลยสิงคโปร์มีกองทุนเทมาเซก ประเทศไทยตั้งกองทุนเลย กองทุนไทยแลนด์หรือกองทุนไทยกู้ชาติหรือจะวายุพักอะไรก็ช่างแล้วมอบให้นายกทักษิณไปลงทุนในลาวในเขมรในพม่าในดูไบในบรูไนในอินโดที่ไหนก็ช่างในอินเดียแล้วให้ท่านขนเงินกลับประเทศปีละห้าแสนล้านถ้าไม่ได้ให้ติดคุกผมเชื่อว่านายกทักษิณรอดนะฮะอันนี้คือฝากมันคิดเชิงบวกคือว่า ทำร้ายกันไม่จบ คนที่ถูกทำร้ายเขาต้องป้องกันตัวเอง คนทุกคนที่เมื่อถูกทำร้ายต้องป้องกันตัวเองแล้วก็แต่ถ้าเราคิดบวกต่อกันเนี่ย คุณลองรักเพื่อนที่เคยชกต่อยกันมาเนี่ยคุณจำได้ไหมเวลาเรามีเพื่อนเราเคยชกต่อยกันเนี่ยเวลาเราให้อภัยกันเรารักกันเราเราขอโทษกันเนี่ยมันจะรักกันยิ่งกว่าอะไรอีก วันนี้ประชาธิปัตย์อาจจะมองเห็นเพื่อไทยเป็นคู่อาฆาตหลายคนอาจจะเห็นนายกศิลป์เป็นศัตรูเราลองรักรักท่านสักครั้งนี้ให้อภัยท่าน มันอาจจะซึ้งน้ำตาไหลแล้วก็ ให้อภัยกันไปแล้วก็รักกันตลอดชีวิต คนที่เคยเป็นศัตรูกันเนี่ยถ้ารักกันแล้วให้อภัยกันเนี่ยมันจะมันยิ่งกับมิตรแท้ มันจะซึ้งกันกว่าและผมเชื่อว่าคนไทยคนไทยเนี่ยไม่ใช่ศัตรูกัน และในอนาคตเนี่ยนะไทยก็ไม่ใช่ศัตรูเขมรคนละเชื้อชาติก็ไม่ใช่ศัตรูต่อไปในอาเซียนเป็นหนึ่งเดียวเราคือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตาย ผมอยากให้คนไทยเลิกเล่นกีฬาสี กีฬาสีเนี่ยล้าสมัยมันเป็นกีฬาของเด็กๆเป็นกีฬาของเด็กอนุบาลอายุอย่างเราสี่สิบห้าสิบเนี่ยมันต้องเล่นกีฬาทีมชาติ เราต้องเล่นกีฬาทีมชาติวันนี้สีเหลืองสีแดงสีหลากสีต้องไปแข่งกับสิงคโปร์ แข่งกับมาเลเซียแข่งกับเกาหลี ไม่ใช่ว่ามาแข่งกับ กัมพูชาด้วยราคาน้ำมันลิตรละสี่สิบบาทไม่ใช่นะแล้วก็เลิกแข่งกันเองเลิกทะเลาะกันเองนะเรารวมตัวเป็นกีฬาทีมชาติไปแข่งกับต่างชาติและยิ่งกว่านั้นนะฮะผมอยากให้พวกเราเนี่ยแข่งกีฬาโอลิมปิก แข่งกีฬาโอลิมปิกคืออะไรไหมเรารวมเป็นอาเซียนเป็นหนึ่งเดียว พม่าลาวเขมรไทยเวียดนามกัมพูชาบรูไนอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์จะเป็นอาเซียนเราต้องไม่แข่งกีฬาโอลิมปิกแล้วเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันในอาเซียนไปแข่งโอลิมปิกแต่ถ้าตราบใดเราจะเป็นอาเซียนจะเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนจะเป็นไปแข่งขันกีฬากีฬาโอลิมปิกเรายังมาแบ่งกีฬาสีเหลืองสีแดงอยู่เนี่ยแข่งไม่ได้หรอกครับตกสอบตกตั้งแต่วันแรกนั้นฝากพี่น้องไทยว่าให้อภัย ผมอยากฝากนะฮะว่าถ้าเราให้อภัยกันหนึ่งครั้งเนี่ยนะประเทศชาติเดินหน้าได้ร้อยเก้า แต่ถ้าไม่ให้อภัยวันนี้นะทะเลาะกันไปอีกร้อยปีประเทศชาติน็อกแล้วเราจะเสียใจเราจะเดินตามพม่าผมเชื่อต่อไปเนี่ยเราจะไม่ได้แข่งกับเวียดนามไม่ได้แข่งกับอินโดนีเซียเราจะแข่งกับพม่าแน่นอนนะฮะระวังและดีไม่ดีอาจจะแข่งกับลาวกับเขมรด้วยครับฝากครับ
ขอบคุณครับท่านขอบคุณมากก็ ชัดเจนครับผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องการให้อภัยนะ ไปอ่านหนังสือเจอผมชอบอ่านหนังสือนะไอ้คุณคิมคิมซุกเป็นเด็กหญิงชาวเวียดนามจำได้ฮะตอนนั้นอเมริกามาทิ้งที่เวียดนามใต้ ทิ้งระเบิดนาบอมเลยแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุเก้าขวบ วิ่งหนีมาแล้วก็เสื้อผ้าไม่ใส่นะไป search ดูได้ในในเน็ตมีฮะในใน YouTube ก็มี คือโดนเสื้อผ้าไหม้หมดเลยแล้วก็ผิวหนังนี่โดนไหม้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รักษาตัวประมาณสิบเจ็ดเดือนฮะกว่าจะฟื้นฟูได้ แล้วอีกยี่สิบปีต่อมา ปีสามหก ผู้หญิงคนนี้ครับคิมซุกเนี่ยได้รับเชิญจากสหประชาชาติ ไปที่วงกรุง วอชิงตันดีซี ไปแสดงปาฐกถาให้ทหารผ่านศึกนะฮะ แล้ววันนั้นเขาพูดได้กินใจมันผมพูดแล้วขนลุกเลยเขาพูดบอกว่า ประวัติศาสตร์มันแก้ไขไม่ได้แต่ว่าเราเนี่ย ต้องทำเสรีภาพให้มันดีขึ้น แล้วก็เสรีภาพเนี่ยไม่ใช่ทำให้มันทั่วโลกนะเสรีภาพนี่มันอยู่ที่ใจ พูดแค่นี้ครับสั้นๆว่าเสรีภาพอยู่ที่ใจแล้วก็ ฉันให้อภัยเขาพูดแค่นี้ครับคำเดียวครับเหมือนเหมือนกับที่ท่านผู้การพูดการให้อภัยครับแล้วก็วันนั้นน่ะนักบิน ที่เป็นคนขับเครื่องบินทิ้งระเบิดนำมาฟังครับยืนฟังข้างหน้าเลยแล้วคิมซุกก็เดินลงมาจากเวทีนะ นักบินคนนั้นเดินเข้ามาแล้วก็กอดแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็บอกว่าผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษคิมซุกก็กอดตอบครับ คิมซุกก็พูดคำเดียวบอกว่าฉันให้อภัยเธอ ฉันให้อภัยเธอแค่นี้นะครับสั้นๆผมก็ พูดมากไม่ได้ครับขนลุกหมดเลยเพราะว่าการให้อภัยครับเป็น เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากครับทำยากครับ แต่ต้องทำครับผมขอบคุณมากครับมโนกนขกครับ